และนี่ก็คือหมวกสุดพิเศษที่มีเฉพาะที่ ไร่หินปูจ้า และวันนี้ค่ะก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ รอบๆไร่กันจ้า และกับข้าวที่ท่านได้เห็นอยู่ณตรงนี้นะคะ นั่นก็คือมาจากผลิตภัณฑ์เครื่องแกง วิสาหกิจชุมชน บ้านอาหารใต้เบอร์หนึ่งนั่นเองค่ะ มาดูสีสันกันใกล้ๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มนะ เป็นแกงกะทินะคะ นี่แกงส้มเรามีสองแบบนะ ใครจะกินขนาดกินเป็นเนื้อหมูก็มีนะคะ แต่ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อปลานั่นเองเนาะ และสำหรับผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราอยากจะลองชิมกันมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือน้ำพริกกุ้ง เสียบสำหรับเจ้าน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ากุ้งเนี่ยมาจากกุ้งสามน้ำนะ เป็นกุ้งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ คลุกเคล้ากับเครื่องแกงสูตรต้นตำรับที่เป็นของบ้านเบอร์หนึ่งเท่านั้นจ้า มาค่ะ เราจะมาลองชิมกันแบบวิธีการกินที่มีเฉพาะ limited edition ใช่ไหม <laughs> ที่ไร่หินปูเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะวิธีการกินง่ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็แค่เพียงนี่คือใบชะพูนะคะ ที่เขาปลูกไว้นะ แบบออร์แกนิกนะคะ ไม่ใช้สารพิษในไร่หินปู หลังจากนั้นค่ะ เราก็ตักน้ำพริกขึ้นมานั่นเองเนาะดูสิคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะคะว่า กลิ่นของเจ้าใบชะพูบวกกับ เจ้า น้ำพริกตัวนี้จะเป็นยังไง <laughs> อือหือ อื้อหือ คุณผู้ชม ดีมากๆถ้าใครเคยกินเมี่ยงคำใช่ไหมคะ มันจะมีรสชาติของ เจ้าตัวใบไม้ เจ้าใบชะพูตัวนี้ อุ้ยโดนหน้าตัวเอง <laughs> เจ้าใบชะพูตัวนี้ แต่ ที่มันพิเศษกว่าค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบตัวนี้นะ รสชาติกำลังดี เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ไม่เผ็ดเกินไป กินกับข้าวก็อร่อย มากินเป็นเมี่ยง เป็นเมี่ยงกับใบชะพูอย่างนี้นะ บอกเลยว่าคุณต้องห้ามพลาดนะจ๊ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องแกงนะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ เพจนี้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวไร่หินปูนะคะ สามารถตามมาได้จาก Facebook ด้านล่างด้านข้างนี้ได้เลยนะจ๊ะ และสำหรับคลิปต่อไปค่ะ อูจะพาทุกท่านไปอิ่มอร่อยกับอำเภอไหนที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย